How Toon.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การลงทะเบียนในโครงการบอกดิน2นะครับ เพื่อให้ประชาชนแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ดินของตนเองนะครับ ง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ใช้มือถือในระบบ ของ iPhone นะครับ หรือ iOS นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ ก็ไปเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเปิดมือถือของท่านขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดมือถือของท่านขึ้นมา แล้วก็ไปที่ติดตั้งที่ App Store ตัวนี้ครับ กดได้เลยครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ให้ค้นหานะครับว่า Smart SM มันจะขึ้นว่า Smart Land ตัวนี้ครับ Smart Land นะครับ ท่านก็กดเลือก Smart Land ได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นไอคอนตัวนี้นะครับ ถ้าท่านเจอตัวนี้ปุ๊บ ท่านก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ของผมตอนนี้ครับ มันติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าของท่านยังขึ้นคำว่ารับ ก็กดคำว่ารับไปเลย แล้วก็รอให้มันติดตั้งจนเสร็จนะครับ วิธีการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้จะมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างสำคัญก็คือว่า 1 ท่านต้องไปเปิด GPS ก่อนนะครับ 2 ให้ไปในพื้นที่ ตรงกลางพื้นที่ดินของท่านนะครับ แล้วก็ถึงสามารถที่จะเปิดใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ท่านที่ยังไม่เปิด GPS นะครับ วิธีการก็คือไปที่การตั้งค่าก่อนเลย นะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วหาคำว่า ความเป็นส่วนตัวนะครับใน iPhone นะครับ ความเป็นส่วนตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าเปิดตรงนี้เลยครับ ของผมปิดอยู่นะครับ ก็กดคำว่าเปิดตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็ไปเปิดแอปพลิเคชันของเราขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า Smart Land ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กดไปได้เลยครับ จากนั้นมันจะขึ้นเมนูแนะนำอะไรมา แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไป นะครับ จากนั้นท่านไปที่เมนูล่างสุดครับ จะมีคำว่าบอกดินตรงนี้ครับ บอกดิน กดคลิกเข้าไปครับ มาถึงเมนูนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ อย่าลืมนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ท่านต้องไปในพื้นที่ดินของท่าน แล้วก็อยู่ตรงกลางพื้นที่ของท่านเลยนะครับ เมื่อท่านอยู่ตำแหน่งที่ท่านต้องการแล้วนะครับ ท่านก็กดที่ปุ่มสีฟ้าตัวนี้ครับ กดแจ้งที่ดิน นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นคำว่าอนุญาตก็กดอนุญาตไปครับ แป๊บเดียวครับ มันก็ generate ค่าของตัว GPS มาให้เรานะครับ ตำแหน่งต่างๆ ที่เหลือท่านก็กรอกข้อมูลต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะกรอกให้ได้นะครับ เพราะผมก็ไม่มีที่ดินอะไรของเขานะครับ ท่านก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นกรอกไปเสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมันจะมีคำว่าหลักฐานที่ดินนะครับ ให้ท่านเลือกให้ถูกต้องด้วยนะครับ ว่าของท่านเป็นแบบไหนนส3นส3กหรือแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลยืนยันถูกต้องแล้ว ก็ให้กดปุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่มสีเขียวนี้ว่ากดส่ง เพียงแค่นี้นะครับ ระบบของท่านก็จะทำการบันทึก นะครับ ลงฐานข้อมูลของโครงการบอกดิน2เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการที่จะแจ้งที่ดินนะครับ เพื่อจะให้ที่ดินของท่าน ทำเป็นโฉนดได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
How Toon.